อ้าว เสียงหยังกุบกับกุบกับ เอาเนื้อทองเข้านอนบัดทีนี้ เบิ่ง เนื้อทองเข้านอนแล้ว เบิ่งนั่น แม่นตัวอีหยังนั่น เอา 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 โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นปวดหัวมัวเก้านำ เบิ่งติล่ะ เอาเนื้อทองเข้านอนหว่างหั้นนี้ โอ้ย ขาดเมิดมุ้ง เบิ่ง หลักฐานเห็นๆ เลยนี่ แบบนี้ผู้ใดสิเลี้ยงได้ เอ้อ ไผสิเลี้ยงไหวแบบนี้ ดื้อก็ดื้อ มึนก็มึน โอ้ย ไสแม่แสอยู่ไสโน่ แม่เลี้ยวอยู่ไสลูก เอาแม่เลี้ยวมาให้พ่อมั่งนี่ แม่เลี้ยวสั่นใส่เลยนี่ ฮะ ผู้ใดสิเลี้ยงได้นี่ โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละเว็น เอา เล่น เล่น เดี๋ยวให้อ้ายโตโน่ไปหาแม่เลี้ยวมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอแม่เลี้ยวแท้ๆ แบบนี้ คันบ่ปิดคอกเนื้อทองไว้นะ จะพากันมากับเนื้อทอง จะย่างกุบกับกุบกับ เมิดมื้อเมิดคืน อ้อมเฮือนอ้อมซานอยู่นี่ เข้าคู่กันบัดทีนี้